สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ใกล้วันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยของเราจะออกผลแล้วเนาะ แอดก็มีแนวทางดีๆมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลยนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเนาะ ในช่วงเย็นค่ะ แอดจะทำการโหวตนะคะ ก็คือสรุป ห้า สำนักดังนะคะ เลขที่น่าจะตามต่อ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าจะตามสำนักไหนดีก็ยังไงอย่าลืมกดติดตามกันนะคะ จะได้ไม่พลาดรับการรับชมเนาะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางนะคะ ของนาคาพยากรณ์กุหลาบสีม่วงนะคะ เลขเด่นเทพบันลือสุดขั้นเทพนะคะ เป็นเด่นบนเนาะ แล้วก็ยังมีของใบฟ้าด้วยนะคะ มะยมแดง แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลย เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันนะคะ ว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้างก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทั้งช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทั้งช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูอาของแอดสตางค์กันก่อนเลยนะคะ ก่อนสิบหน่วยบนของแอดสตางค์แนวทางงวดนี้ให้เลขสอง เลขเจ็ด เลขสาม เลขเก้า แล้วก็เลขแปดนะคะ ใครที่ชื่นชอบเนาะของแอดสตางค์แอดก็นำมาฝากกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดสตางค์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ชุดสามตัวเต็งโต๊ดของอาจารย์พีนะคะ ก็แนวทางงวดนี้อาจารย์พีให้ ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ หก สาม ศูนย์ เจ็ด สาม แล้วก็ ศูนย์ แปด สาม นะคะ ส่วนชุดสรุปสองตัวเลขบนเลขล่าง แอดก็ได้อัปโหลดไปแล้ว ยังไงก็สามารถรับชมได้เพิ่มเติมที่ทางช่องของเราเนาะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากอาจารย์พีด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอากุหลาบสีม่วงนะคะ ตัวเดียวเลขล่าง แนวทางงวดนี้ของเขาเลขเด่นให้เลขห้านะคะ ตัวเจาะก็จะมีสองห้า ห้าเจ็ด แปดห้า แล้วก็เก้าห้านะคะ ก็กุหลาบสีม่วงก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เอฟ ซี ก็ติดตามค่อนข้างเยอะเลย แอดก็นำมาฝากกันแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากกุหลาบสีม่วงด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของแอดระเด่นนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลขสามตัวของเขาก็ให้ เก้าหกสี่ เจ็ดหกสี่ นะคะ สองตัวก็คือ หกหนึ่ง หกสี่ เจ็ดสี่ แล้วก็ หกสาม นะคะ ใครที่ชื่นชอบของแอดระเด่นอยู่ก็สามารถแคปเก็บไว้ตามกันได้นะคะ ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดระเด่นด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ เรามาตามกันที่ของแอดใบฟ้า ก็แนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลขสามตัวของแอดใบฟ้าก็ให้ ห้าแปดหก ห้าแปดเจ็ด ห้าเก้าหก แล้วก็ ห้าเก้าเจ็ด นะคะ เจาะเลขสองตัวก็คือ แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก แล้วก็ เก้าเจ็ด นะคะ ตัวเน้นของแอดใบฟ้าก็เน้นไปที่เลขแปดกับเลขเก้าเนาะ แต่เลขสองตัวไม่ได้ระบุพิกัดมานะคะ ว่าเลขบนหรือเลขล่างเนาะ ของแอดใบฟ้าอันนี้ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ใครก็ตามได้อยู่เหมือนกันเนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอดใบฟ้าด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของมะยมแดงนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขแปด ตัวเจาะก็จะมี แปดสี่ แปดหก แปดแปด แปดสาม นะคะ เจาะเลขสามตัวก็คือ แปดแปดสี่ แล้วก็ แปดแปดสาม ก็ตัวเน้นของมะยมแดงนะคะ ก็จะไปตรงกับของใบฟ้าเมื่อกี้เลยเนาะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะมีเลขแปดหรือเปล่า ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากมะยมแดงด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของนาคาพยากรณ์นะคะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาก็ให้เข้าอยู่เนาะ งวดนี้เรามาตามกันต่อเลยค่ะ เลขตารางของเขาให้เลขสี่ เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสาม เลขศูนย์ เลขหก แล้วก็เลขห้านะคะ อ่า เอามาจับคู่สองตัวค่ะ จะได้ สามหนึ่ง สามห้า สามสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า ศูนย์หก สี่หก หกห้า เจ็ดหก นะคะ ระวังกระดกเป็นเลขเก้าก็คือ เจ็ดเก้า เนาะ แล้วก็ สามศูนย์ ตัวเน้นของเขาก็คือที่มีปากกาสีแดงวงกลมอยู่นั่นเองเนาะ ก็ลองดูค่ะนะคะ ต่อมาค่ะ เป็นชุดสามตัวของนาคาพยากรณ์ ก็ให้ สี่สามหก เจ็ดสามศูนย์ แล้วก็ หกเจ็ดเก้า นะคะ ส่วนสายรูดก็ให้เลขสามไปเลยค่ะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากนาคาพยากรณ์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเงินเทวดานะคะ สำนักนี้ก็ให้เข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ แต่ช่วงหลังๆก็ถือว่าค่อนข้างเดินดีเลยทีเดียว ในส่วนของ อ่าเงินเทวดาเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เรามาตามกันต่อเลยของเงินเทวดา เลขเด่นบนของเขาให้เลขเจ็ดนะคะ แล้วก็ตัวเด่นบนก็คือ เจ็ด สอง สาม สอง สาม สอง เจ็ด สาม เจ็ด ตัวเจาะรองก็คือ สอง สาม หก เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ด หนึ่ง หก แล้วก็ เจ็ด สอง เก้า นะคะ ข้อมูลเลขล่างค่ะ เลขเด่นของเขาให้เลขสามนะคะ ตัวเด่นก็คือ สาม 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 หก แล้วก็ สาม ศูนย์ นะคะ ส่วนชุดกันบนล่างค่ะ ก็คือ หนึ่ง หก สอง เก้า เจ็ด แปด เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ เก้า สี่ นะคะ ก็ลองดูค่ะของเงินเทวดาใครที่ชื่นชอบ แอดก็นำมาฝากกันแล้ว ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเงินเทวดาด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นเด่นบนของเทพบันลือสูตรขั้นเทพนะคะ แนวทางงวดนี้เลขเด่นของเขาให้เลขเจ็ดกับเลขเก้า เจาะเลขสองตัวก็จะมี หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า นะคะ เจาะเลขสามตัวก็จะมี สอง หนึ่ง เจ็ด สาม หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม สอง เจ็ด สี่ สอง เจ็ด สี่ สาม เจ็ด สอง หนึ่ง เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เก้า สาม สอง เก้า สี่ สอง เก้า แล้วก็ สี่ สาม เก้า นะคะ อ่า เขาแถมมาให้ก็คือ สาม สาม เจ็ด กับ เจ็ด สาม เจ็ด เนาะ อันนี้ก็ลองดูค่ะนะคะ ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าไหม งวดที่แล้วเด่นล่างของเทพบันลือก็เข้าไปอยู่นะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากเทพบันลือสูตรขั้นเทพด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะ สุดท้ายนี้ค่ะ แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ มีโชคมีลาภนะคะ ถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลย กราบขอบพระคุณค่ะ